ถ้าคุณต้องการสิบล้อดีๆต้องเจนครสวรรค์นะรถสี่ล้อหกล้อมีที่เจนครสวรรค์นะ
สวัสดีครับวันนี้ผมเจนครสวรรค์นะครับมาพบกับรายการไดอารี่รถลูกค้านะครับผมวันนี้พามาดูนะครับส่งไกลนะครับแดนอีสานนะครับยโสธรนะครับผมเป็นรุ่นไหนนะครับ พาไปดูกันเลยครับผมโอเคเรามาดูกันได้เลยฮะ นี่นะครับก็ส่วนหัวนะครับพาดูหัวก็เลยสีหัวทับใหม่นะครับแล้วก็สีหลังคาเป็นสีเขียวลูไซส์นะครับผมแก้มเป็นโครเมียมนะครับผมแล้วก็มีขากระจกเป็นกระจกแต่งนะฮะแต่ไม่ได้ใส่ครอบเป็นโครเมียมนะครับ กันชนเป็นเดก้านะครับสวยงาม นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราพาดูภายในกันครับ นี่ครับภายในก็เบาะหุ้มใหม่นะครับแล้วก็ ภายในครบสวยงามมากนะครับเบรกเป็นเบรกจิฟฟี่นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์สายนะครับเป็นเกียร์สิบ speed low high ครับผมไฟแอร์ครบนะครับคันนี้ โอเคครับต่อมานะครับในส่วนของกระบะนะครับเป็น สีเขียวลูไซส์นะครับผมสวยงามแล้วก็มีไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมทั้งหมดหกดวงฮะ ครับ คัสซีนะครับสวยงามมากนะครับผม ลูกค้านะครับจบสดนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเตรียมส่งยโสธรนะครับผมก็คืนนี้เตรียมส่งแล้วนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับนี่ครับสวยงามมากครับผม ด้านท้ายนะครับนี่แบบนี้ โอเคมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ช่วงท้ายนะครับเป็นเบรกใหญ่นะครับผมเกียร์สิบ speed นะครับเป็นสองเพลาดำนะครับผมมี แท่นวางยางอะไหล่ด้วยนะฮะถังน้ำมันนะครับเดิมๆครับ พัดลมแอร์นะครับสองตัวนะครับแอร์เย็นฉ่ำมากครับผมแล้วก็แว็กน้ำยาเรียบร้อยนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวพาดูเลขคัสซีก่อนดีกว่า อ่ามองเห็นกันไหมครับเป็น FN ห้าสองเจ็ด เอ็ม ที เอฟ นะครับซีเรียน สี่พัน กว่านะครับซีเรียน สี่พัน กว่านะฮะดุมหน้านะครับจะเป็นดุมจีบแล้วนะครับผมโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับคันนี้ดูสวยงามมากนะฮะเตรียมส่งลูกค้ายโสธรนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับและวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เจนครสวรรค์ขอบคุณคนมากครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณต้องการสิบล้อดีๆต้องเจนครสวรรค์นะรถสี่ล้อหกล้อมีที่เจนครสวรรค์นะการันตีความสวยเสร็จแล้วก็รวยกันทุกๆคันนะ number one ต้องลองดีนี่ที่เจนครสวรรค์นะถ้าคุณต้องการสิบล้อดีๆต้องเจนครสวรรค์นะรถสี่ล้อหกล้อก็มีที่เจนครสวรรค์